ครับ มะนาวของเราที่ปลูกนะครับหมดเลย สูตรนี้ครับทุกคนคงได้ผลแน่นอนครับ สูตรนี้โอ้โหน้ำส้มสายชูมันก็ เปรี้ยวจัดอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ คงจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราได้สูตรที่จะกำจัดพวก หนอนผีเสื้อแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็มาลุยใช้งานกันเลยครับ เพราะว่าเรา สามสี่สูตรแล้วครับ ไม่ตุยสูตรนี้ไม่เหลือครับ สูตรนี้ย้ำอีกทีนะครับ เป็นเกลือนะครับ เป็นเกลือน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ใช้ได้ผลแน่นอนครับ สูตรนี้ ตุยแน่นอน ทีนี้เรามาใช้สูตรของใช้ในครัวเรือนกันครับ ทีนี้ จะมีน้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจาน และก็เกลือนะครับ ทีนี้ สามตัวนี้ครับ มาทดสอบกันว่าหนอนจะตายไหมทีนี้ ไอ้พวกสารอินทรีย์อะไรที่ซื้อมันมันไม่ได้ตุยเลยครับ เอา เอาเกลือไปนะครับ สองช้อนแล้วกัน น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู โอ้ ประมาณ สอง ประมาณสองช้อนนี่แหละ แล้วก็น้ำยาล้างจาน หนึ่งช้อน อ่าทีนี้ เรามาทดสอบสูตรนี้กันคน ให้ละลายให้เข้ากันนะทีนี้ รอติดตามผลงานตอนต่อไปนะครับ ไอ้หนอนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่ หนอนนี่ใช้อะไรก็ไม่ตุยนะครับนี่ จับมาวันนี้เลย ยังขยับตัวอยู่เลยนะครับ ดูดีๆ สูตรไหนก็ไม่ตุย เดี๋ยวเรามาลองสูตรนี้ครับ สูตรของใช้ในครัวเรือนทีนี้ รอติดตามผลงานตอนต่อไปครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ